เศรษฐกิจไทยในปี หกเจ็ด นะคะ โดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมกำลังน่าเป็นห่วงค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนะคะ เผยตัวเลขโรงงานปิดตัวลง หนึ่งร้อย แห่งต่อเดือนเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทำให้ยอดคนว่างงานพุ่งสูงขึ้น ในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ อุตสาหกรรมไทยเผชิญกับวิกฤตขั้นหนัก ถึงแม้ภายในระยะเวลา หก เดือนแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จะมียอดจำนวนการเปิดโรงงานที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง หนึ่งพันเก้า แห่งค่ะ หรือเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งพบว่าโรงงานส่วนใหญ่ที่เปิดกิจการนะคะ จะเป็นนักลงทุนต่างชาติที่เข้ามาลงทุนผ่าน บี โอ ไอ ค่ะ ถึงจะมียอดการเปิดโรงงานใหม่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็ไม่ได้ส่งผลให้เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวเร็วขึ้นค่ะ แต่ขณะเดียวกันนะคะ กลับมีจำนวนการปิดโรงงานลงถึง หกร้อยหกสิบเจ็ด แห่งค่ะ หรือว่าถ้าเฉลี่ยต่อเดือนก็จะตกอยู่ที่เดือนละ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แห่งค่ะ ซึ่งมีจำนวนเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะคะ และมันแสดงให้เห็นว่าส่วนใหญ่นะคะ เป็นโรงงานขนาดเล็กหรือว่า เอส เอ็ม อี นะคะ ที่มีการปิดโรงงานลงในอัตราส่วนที่เร่งขึ้นค่ะส่งผลให้มีจำนวนคนตกงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนอีกด้วยค่ะ และข้อมูลจากกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ พบว่า ห้า จังหวัดที่เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรม อย่างชลบุรีนะคะ ที่มีตัวเลขปิดกิจการมากถึง หนึ่งร้อยสิบแปด แห่ง รองลงมานะคะ เป็นสมุทรปราการ สี่สิบห้า แห่ง และรองลงมาก็เป็นกรุงเทพมหานคร สี่สิบสี่ แห่งค่ะ สี่ นะคะ เป็นปทุมธานี สามสิบหก แห่งและนครศรีอยุธยา ยี่สิบแปด แห่งค่ะ และเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะคะ กกร.นะคะ ได้เสนอรัฐบาลให้จัดสรรงบประมาณเพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรม เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและเพิ่มขีดจำกัดความสามารถนะคะ ในการแข่งขันของประเทศค่ะ อย่างเช่นหนึ่งนะคะ การส่งเสริมสินค้า Make in Thailand ค่ะ ก็คือเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายและกระจายเม็ดเงินสู่ภาคส่วนอื่นๆค่ะ สองนะคะ การสนับสนุนอุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์ค่ะก็คือเพื่อรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมรถยนต์ อย่างรถไฟฟ้า อี วี นะคะ และรวมไปถึงการปรับตัวสู่ธุรกิจใหม่ค่ะ สาม นะคะ การส่งเสริม เอส เอ็ม อี ค่ะ ก็คือเพื่อเพิ่มศักยภาพและความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการรายย่อยค่ะ สี่ นะคะ บริหารจัดการของเสียในอุตสาหกรรมค่ะ ก็คือช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและที่สำคัญนะคะ ส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียนด้วยค่ะ ห้า นะคะ พัฒนากำลังคนเพื่อรองรับ Industry สี่จุดศูนย์ ค่ะเพื่อเพิ่มทักษะและความรู้นะคะ ให้กับแรงงานไทยค่ะ อีกทั้งกกลนะคะ มีการเสนอให้ภาครัฐมีมาตรการสนับสนุนทางภาษี อย่างเช่นหนึ่งนะคะ ก็คือส่งเสริมการลงทุนในเมืองรอง และสนับสนุนการลงทุนโดยใช้วัตถุดิบภายในประเทศค่ะ สองนะคะ ก็คือส่งเสริมและลงทุนด้านวิจัยและพัฒนาในอุตสาหกรรมสมัยใหม่ค่ะ สามนะคะ ลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับเมกะเทรนด์ค่ะ สี่นะคะ ลงทุนเพื่อรองรับสังคมคาร์บอนต่ำค่ะ ห้า นะคะ ปรับปรุงกฎเกณฑ์และกฎหมายเพื่อลดอุปสรรคในการทำธุรกิจค่ะ แล้วก็อย่างข้อสุดท้ายนะคะ คือพัฒนาความพร้อมด้านทรัพยากร เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการลงทุนและการเติบโตของเศรษฐกิจค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ วิกฤตครั้งนี้นะคะ มันกระทบต่อเศรษฐกิจและที่สำคัญกระทบต่อตลาดแรงงานค่ะ ทุกหน่วยงานรวมไปถึงภาครัฐนะคะ ต้องหาวิธีการแก้ไขและรับมือปัญหาเหล่านี้ และสถานการณ์ต่อไปจะเป็นยังไง เดี๋ยวมีนจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับตลาดแรงงานและเศรษฐกิจ อย่าลืมกดติดตาม Job Talk News หรือว่ากดไลค์กดแชร์ช่อง JOBBKK Official กันนะคะ